อายนับได้ทั้งหมด เม็ดมันก็เยอะเยอะซะเหลือเกิน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Eye Style เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะเนื่องจากว่าอายได้กินแตงโมค่ะ แล้วเกิดความหงุดหงิดอย่างหนึ่งนั่นก็คือแตงโมที่กินเข้าไปเนี่ยเม็ดมันก็เยอะเยอะซะเหลือเกิน เยอะแบบไม่รู้จะเยอะยังไง มันเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ในความเยอะของเม็ดแตงโมมันก็ทำให้อายเกิดข้อสงสัยอย่างหนึ่งขึ้นมาค่ะทุกคนว่าในแตงโมหนึ่งลูกที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะมีเม็ดอยู่กี่เม็ดงงไหมคะไม่ต้องงงสงสัยไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่น่าสงสัยกับเรื่องนี้ด้วยปวดหัวกับตัวเองมาก เอาเป็นว่าในเมื่อสงสัยแล้วอายก็จะไปไขข้อสงสัยของตัวเอง โดยการที่ไปเริ่มนับจากเม็ดที่1กันเลยไม่ใช่นะคะ ไปดูค่ะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่อายได้ทำการนับเม็ดแตงโมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอายนับได้ทั้งหมด 159 เม็ดด้วยกันค่ะ ก็ไขข้อสงสัยของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้หายสงสัยไปตามๆกันนะคะ ยังไงนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามเพจ Eye Style ด้วยนะคะใน Facebook อย่าลืมไปติดตามนะคะ ครั้งหน้าถ้าไอมีคลิปอะไรเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดติดตามไอนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตๆรสหวานกินรับประทานถูกอกถูกใจ แตงโมจินตลามาใหม่ แตงโมจินตลามาใหม่พอดูข้างในเนื้อแดงใจวายวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพงเอาไหมชิมไหม